สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2024 นะครับ พรุ่งนี้หวยออก วันนี้ Fear and Greed Index 80 จากวันนี้ 83 คลิปนี้จะมาสบายๆ มาพูดถึงคนใหม่ หรือคนที่กำลังเซ็งกับตลาดนะ คนที่มองว่า เอ๊ะทำไม HBAR ไม่พุ่งต่อ ทำไม XRP ไม่พุ่งต่อ ทำไมเหรียญที่เราถือมันไม่ตาม Bitcoin นะเมื่อคืนเนี่ยมีงานแข่งขันอเมริกันฟุตบอลที่สหรัฐอเมริกา เป็นเกมระหว่าง US Navy กับ US Army นักเรียนในร้อยกับนักเรียนในเรือ แข่งกันปีละครั้ง เมื่อคืนเป็นครั้งที่ 125 ทุกปีที่แข่งจะมี VIP มา VIP อย่างประธานาธิบดีทุกคนที่เรารู้จัก ตั้งแต่ประธานาธิบดีโรสเวลต์ จอห์น เอฟ เคนเนดี จอร์จ W. บุช โจ ไบเดน โดนัลด์ ทรัมป์ แล้วเมื่อคืนเนี่ย คนที่ชุมชนคริปโตจับตามาหมด แล้วก็นั่งคุยกันอยู่บน box เดียวกัน ทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ต้องแนะนำนะว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 47 เป็นเจ้าของ DeFi Project ขาย NFT ถือคริปโต แล้วก็ป๋าอีลอน มัสก์นะคนที่มานั่งกระทรวง DOGE Department of Government Efficiency ถือ Bitcoin Ethereum Dogecoin แล้วก็ว่าที่รองประธานาธิบดีคนต่อไปคุณ J.D. Vance คนนี้ก็ข้อมูลทรัพย์สินนักการเมืองล่าสุดเนี่ย เผยว่าเขาถือ QQQ นะ QQQ เมื่อวานเราพูดไป Top NASDAQ 100 ถ้าถือ QQQ ก็ถือ MicroStrategy โดยปริยาย แล้วก็ถือ Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้นำพรรค Republican คุณจอห์น ทูน ท่านนี้ก็เคยออกมาเหมือนกับพยายามลดบทบาท SEC นะเขามองว่า SEC เนี่ยไม่ควรกำกับดูแลอุตสาหกรรมคริปโต เพราะอุตสาหกรรมคริปโตไม่ควรอยู่ภายใต้กฎหมายหลักทรัพย์ ควรจะไปอยู่ภายใต้ CFTC ในส่วนของ commodity ส่วนสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เพราะนั้นเมื่อคืนเนี่ยเพื่อนบรรยากาศของการคุยกันเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน แต่เรารู้ว่านักการเมืองสายเลือดบล็อกเชนทั้งนั้นเลยนะถ้าสมมุติตอนนี้ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 47 กลายเป็นโจไบเดนหรือกลายเป็นคามาลาแฮร์ริสเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ไม่มี เราอาจจะเห็นข่าวแกรี่ แกนสเลอร์อยู่ต่อ เราอาจจะไม่ได้เห็นข่าวป๋าชาวไปนั่งเป็นที่ปรึกษาคริปโตที่วอชิงตันดีซีไม่เกิดขึ้นแน่นอนป๋าอีลอน มัสก์เปิดกระทรวงโดชไม่มีทางแน่นอนคามาลากับลุงโจไม่สนเรื่องคริปโตไม่สนอะไรเกี่ยวกับฝั่งของอีลอน มัสก์นะครับ เพราะนั้น ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ นะผม ตื่นเช้ามาเนี่ยขอบคุณตลอดขอบคุณ bull market ขอบคุณที่วันที่ลุงทรัมป์โดนยิงที่หูมันไม่ได้โดนจุดอื่น เพราะถ้าเกิดเอี้ยวตัวผิดไปแค่ นิดเดียวเนี่ย บรรยากาศแบบนี้อาจจะไม่เกิด นะเหรียญแต่ละเหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมเด็ดขาดว่ามันขึ้นมา 3-4 เท่า 5 เท่าบางตัว 10 เท่าภายในเวลา 2 เดือนตั้งแต่เลือกตั้งประธานาธิบดี มาจนถึงจุดเนี้ย บางเหรียญเนี่ยขึ้นมาหลายเท่ามากแต่ผมเข้าไปดูใน Reddit ใน Twitter ยังมีคน complain ว่าทำไมเหรียญนี้ไม่ขยับทำไมเหรียญนี้ไม่ตาม Bitcoin ทำไมมันไม่เหมือน Super Cycle นะครับ คือเหรียญจะขึ้นจะลงเนี่ยเพื่อน อันเนี้ยพูดกันแบบตรงๆเลยไม่มีใครรู้ นะเราทุกครั้งที่ขายหมูก็โทษตัวเองทุกครั้งที่ เรา ซื้อปุ๊บมันลงหรือขายปุ๊บมันขึ้นต่อก็โทษตัวเอง นะแต่คนที่เข้ามานานแล้วเนี่ยจะรู้ว่า มันต้องมีการวางแผน มันมี cycle ของมัน นะ bull market เนี่ย ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเลือกเหรียญถูกคุณเขียนเหรียญไว้ใน บนกระดานแล้วเอาลูกดอกปาโดนเนี่ยเลือกเหรียญไหนก็ moon นะไม่เกี่ยวกับว่าเหรียญเราจะมีข่าวดีไม่มีข่าวดีแทบจะไม่เกี่ยวเลย ทุกอย่างตาม Bitcoin ซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะนั้น มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้น มองบวกอย่ามองบน แล้วก็ คนที่สงสัยที่ถามเข้ามาบอกพี่ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหม ทุกอย่างซื้อได้หมดถ้าคุณทำการบ้านแล้ว DCA เข้า DCA ออก แล้วก็เข้าใจ cycle เข้าใจภาพรวมเข้าใจมุมมอง macro ว่า เรากำลังจะไปทางไหน 2025 คนที่จะมาเกี่ยวข้องกับทั้งหน่วยงานกำกับดูแลคนใหม่คุณพอลแอตกินส์ ประธานาธิบดีคนต่อไปที่สนับสนุนคริปโตเนี่ย เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยที่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งมองว่าเอ๊ะมันจรวดมันดินปืนหมดแล้วหรือเปล่า นะโอกาส opportunity บนตลาดคริปโตเนี่ยเข้ามาตลอด นะใครที่ตกรถใครที่ซื้อไม่ทันใจเย็นเหรียญใหม่มีใหม่ของใหม่มีตลอดบนอุตสาหกรรมคริปโต 24 ชั่วโมงไม่เคยปิด นะครับเพราะนั้น ขอบคุณคนดูทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Bull Market Cycle นี้ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีร่ำรวยขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Okay, what is periodic table? So, periodic table is an organized all discovered chemical elements. Ginoo ko. What is periodic table? So, periodic table is an organized all discovered chemical elements. Ginoo ko is an organized all discovered chemical elements. Ginoo.